การประชุมวันนี้เป็นการประชุมภาคีเจ็ดภาคีที่เกี่ยวข้องกับการ
ทำอยู่ ไม่ไม่ต้องซื้อ ที่บ้านนั้นจะไม่ซื้อ
ดำเนินการกิจกรรมโคกโครงการโคกหนองนานะครับ
ปักมากินปักตลาดมากินเลยค่ะ
เพราะว่า เพื่อรับฟัง
ซึ่งก็เลยว่า
ความคิดเห็น
ในชุมชนของ
ทัศนคติและก็แนวทาง
โคกระถินนี่ อ่า
ในการดำเนินการโคกโคกหนองนาของตำบลที่วังนะครับเพื่อ
จะแนะนำให้ อ่ารอบๆของ
ให้เป็นการระดมความคิด
ของของของเจ็ดในชุมชนของหมู่ที่เจ็ดนั่นค่ะ
นะครับ ในการ ดำเนินการโครงการ
ก็ให้ทำปุ๋ยใช้เอง
ว่า นำ ณจุดนี้โดยโดยคณะการทำงานของผมเนี่ย
อ่าเพราะว่าการที่เราทำ
สามารถที่จะมี
ปลูกผักสวนครัวอะไรนี่เราต้องทำดินให้ดีก่อน
ความเป็นไปได้ในการบรรลุถึงเป้าหมายของโครงการ ได้หรือไม่นะครับเพื่อให้ทุกคนได้มาวิพากษ์วิจารณ์
ถ้าพอเราดินดีแล้วเราก็ทำได้ทุกอย่าง อ่า
การดำเนินการโครงการครับ
การมีดินดีถ้าเราไม่มีน้ำก็เราก็ทำไม่ได้
ครับอย่างไรก็แล้วแต่ในในเชิงพื้นที่อยากให้แนะนำนิดหนึ่งครับว่า
เราก็ต้องให้มีน้ำ
มีเนื้อที่
น้ำก็คือถ้าว่าบ้านเรา
สักเท่าไหร่และประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
คือพื้นที่ที่ทำการโครงการโคกหนองนาของเราเนี่ยมันเป็นข้อจำกัดว่า
ไม่มีที่ขุดเก็บแบบนี้ก็ อ่ามีโอ่งมี
สิบห้า ไร่ นะครับ
ต่อน้ำอะไรเราก็
พื้นที่สวนอาจจะเยอะ
ตั้งไว้ให้
แปดสิบไร่ แต่ว่า
รอบพื้นที่
มุมที่ทำโครงการโคกหนองนานั้นทำเพียงสิบห้า
อ่าเวลาดูแล
ไร่ตาม
พอเราเก็บไว้แล้วถึงเราก็สามารถเอามาใช้ได้
คอนเซปต์ของ กรมพัฒนาชุมชนครับ
ครับตอนนี้สิ่งที่ดำเนินการที่อยากเห็นภาพเป็นรูปธรรมก็แปลงนี้นะครับ น่าจะเป็นแปลงแรก ของจังหวัด ที่เราได้กำหนดไว้นะครับ เพราะว่า มาดูศักยภาพความพร้อมของพื้นที่นะครับ ทุกบริบท มันเข้าหลักเกณฑ์หมดเลยนะครับ ความเข้มแข็งของชุมชน ประธาน เจ้าของพื้นที่ก็มีความพร้อมมากนะครับ แล้วก็ ในส่วนหนึ่งวันนี้เราได้เชิญ เจ็ดภาคีเข้ามาร่วมในการวางวางแผนแปลนเพราะแปลนที่นี่เนี่ย เจ้าของพื้นที่ก็บอกว่าเขาไม่ใช้แบบแปลนของกรม เขาจะมาคิดตามบริบทพื้นที่นะครับฉะนั้นเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องให้เจ็ดภาคีเข้ามามีส่วนร่วมในการ ในการวางรูปแบบเพื่อจะได้ ใช้ประโยชน์อย่างสูงสุดนะครับ เพราะว่า ส่วนเนี้ยถ้าเกิดว่าแปลงนี้ ได้เป็นแบบอย่างได้ข้ออีกสิบเอ็ดแปลงที่ไปคิดเองเนี่ยเข้าให้มาดูแบบอย่างที่นี่ได้เนี่ยนี่นี่นี่คือสิ่งที่จังหวัดต้องการที่จะทำให้ตรงเนี้ยเป็นแปลงที่ดีที่สุด แล้วก็เรากำหนดในการวางกลยุทธ์ในการทำนะครับ ทั้งหมด สิบสอง แปลงในส่วนของแปลงใหญ่ของทุ่งสงเนี่ยเรากำหนดว่าเดือนนี้ เราจะขุดให้ได้สักสองแปลงนะครับ เดือนต่อไปเราจะกำหนดให้ได้สักสี่แปลงนะครับ อีกเดือนหนึ่งสักสี่แปลงนะครับ เดือนสุดท้ายเดือนเมษาเนี่ยให้หมดสองแปลงก็ครบทั้งสิบสองแปลงนะครับ นี่นี่คือสิ่งที่เราวางไว้แล้วก็คิดว่าน่าจะได้ตามกำหนดนี้ เพราะว่าที่นี่มีความพร้อมมากครับ มีตั้งแต่ส่วนราชการนะครับ พี่น้องประชาชน ผู้ใหญ่กำนันนะครับท้องที่ท้องถิ่น และมีที่นี่ก็มีภาคีในส่วนของโรงโรงปูนของ เอส ซี จี นะครับมีผู้อำนวยการโรงเรียน มี ตัวแทนของศาสนานะครับตอนนี้ก็มีพระคุณเจ้ามานั่งอยู่ด้วยนะครับก็ นี่คือทุกทุกส่วนนะครับในเจ็ดภาคีทั้งหมดนี้ก็กำลังที่ได้ยินเสียงอยู่ก็กำลังที่จะ วางแผนในการกำหนดว่า แปลงนี้จริงๆแล้ววางรูปแบบให้เหมาะสมอย่างไรแล้วใช้ประโยชน์ของพื้นที่ได้ให้มากที่สุดอย่างไรนะครับนี่คือทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมครับ
อ๋อครับ ปกติแล้วครับ ในตำบลที่วังนะครับมันมีทั้งอุตสาหกรรมมีทั้งเกษตรกรรมและก็มีทั้งหน่วยงานราชการนะครับคือ หลายหน่วยนะครับที่อยู่ในตำบล ที่วัง แต่เรื่องโคกหนองนานะครับเรื่องโคกหนองนานี้ผมมาถึงมองสภาพแล้วมองสภาพที่โคกหนองนาของของสวนตาเชษตรงนี้คือหนึ่งมีความพร้อม มีความพร้อมไม่ว่าจะทำเรื่องเกี่ยวกับทำ อะไรต่างๆในในในหนองนานี้ทำแล้วจะเกิดประโยชน์แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับประชาชนมาจากต่างตำบลต่างอำเภอต่างจังหวัดนะครับ มาดูนะครับมาดูตรงนี้แล้วก็ผมมี นโยบายมีโครงการไว้ว่า ผมจะสร้างถนนเข้ามาให้ให้ให้สบายขึ้นกว่าเดิมนะครับเพื่อการสัญจรไปมาได้สะดวกเวลาประชาชนมาจากต่างถิ่นได้มีความสะดวกขึ้นและจะขึ้นป้าย ทางเลี้ยวทางอะไรเข้ามาให้ให้สะดวกกว่าเดิมนะครับนี่คือจุดเริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้นได้แค่นี้ผมก็ว่า ความมาตรฐานได้เยอะเลยครับ